ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงาน และประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 2 รอบ 1 เมษายน พุทธศักราช 2567 ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2567 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนชุมชนบ้านน้ำปลีก ตั้งอยู่ที่หมู่ 9 ตำบลน้ำปลีก อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งหมด 162 คน นางวัลลภา คำจร ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านน้ำปลีก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมิน และผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการดำเนินงานตามแผน ส่งผลให้โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี และผ่านการประเมินสมศรอบปีพุทธศักราช 2565 ถึงพุทธศักราช 2569 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการประชุมวางแผนริเริ่มพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้จริง มีการนิเทศติดตามและประเมินผลการใช้หลักสูตร และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้โรงเรียนมีหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2565 และมีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลายรูปแบบ โดยเน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ มีการวัดประเมินผลการเรียน นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัล โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว ประจำปีการศึกษา 2566 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัล ระดับดีมาก โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา กิจกรรมบริษัทสร้างการดี 4.0 น้ำปีกเบเกอรี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 ผลงานคุณธรรมระดับดี การประเมินวิถีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice หรือแนวทางการบริหารจัดการสถานศึกษาของสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติระดับภาค จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอำนาจเจริญ และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการศึกษาวิเคราะห์แก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา บริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ งบประมาณ บุคคล และบริหารทั่วไป ตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบายตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และยึดหลักธรรมาภิบาล โดยมีโครงสร้างการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย มีการบริหารพัฒนาการจัดกิจกรรมของผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการติดตามประเมินผล นำผลไปปรับปรุง เช่น กิจกรรมสภานักเรียน ลูกเสือ ลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และโรงเรียนได้รับงบประมาณในการซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบและสิ่งก่อสร้างอื่น เป็นเงิน 483,000 บาทถ้วน งบปรับปรุงห้องน้ำ 40,000 บาทถ้วน นักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากกองทุนความเสมอภาคทางการศึกษา เป็นจำนวน 89 คน เป็นเงิน 157,720 บาทถ้วน และนักเรียนได้รับทุนการศึกษาจากศิษย์เก่า และหน่วยงานอื่นๆ ครบ 100% 3. ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนได้มีการพัฒนารูปแบบการบริหารเชิงกลยุทธ์ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนประกอบด้วยกลยุทธ์ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาด้านวิชาการ กลยุทธ์ที่ 2 การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ได้พัฒนาทักษะด้านการอ่าน ทักษะด้านการเขียน และทักษะด้านการคำนวณ กลยุทธ์ที่ 3 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลยุทธ์ที่ 4 การพัฒนาสื่อและแหล่งเรียนรู้ กลยุทธ์ที่ 5 การส่งเสริมและการมีส่วนร่วมกับชุมชนในการจัดการศึกษา ส่งผลให้การบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียนมีประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนอยู่ในระดับสูงขึ้น บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ สอดคล้องกับเป้าหมายของหลักสูตรและนโยบายการศึกษาของประเทศ โรงเรียนได้มีนวัตกรรมในรูปแบบการบริหารเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน โดยใช้การบริหารหลายรูปแบบ น้ำปลีกโมเดล ภายใต้วงจร PDCA
N Network เครือข่ายโรงเรียนคุณภาพ A Accurate Ideas and Do the Action Plans รวบรวมความคิดและจัดทำแผนปฏิบัติการ M Management การบริหารจัดการ P Participation การมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน L Learning by doing การเรียนรู้ด้วยการลงมือทำ E Environment การจัดบรรยากาศการเรียนรู้ E Evaluation การประเมินผล K Knowledge การจัดการความรู้และการบริหารโดยใช้รูปแบบ Lesson Study
4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนได้เข้าร่วมงานสำคัญของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เช่น งานฌาปนกิจในชุมชน และทางโรงเรียนได้ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชนทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา เพื่อจัดจ้างครูสาขาวิชาที่ขาดแคลน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้เป็นคณะกรรมการฝ่ายจัดทำรายงานผลการดำเนินโครงการ การพัฒนาตามหลักสูตร และการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หน่วยพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการสถานศึกษาได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการดำเนินการสอบแข่งขันครูผู้ช่วยภาคคอตามความเหมาะสมกับตำแหน่งและปฏิบัติในสถานศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยเป็นระยะเวลา 2 ปี ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรการฟังเชิงลึก Deep Listening ได้ผ่านการอบรมหลักสูตร โรค ปัญหาที่พบบ่อย และการดูแลเบื้องต้น ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรพื้นฐาน สุขภาพจิตตามวัย และผ่านการอบรมหลักสูตร การปรับพฤติกรรมเชิงบวก จากสถาบันสุขภาพจิต และวัยรุ่นราชนครินทร์ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ นางสาวณัฐมนทองลอย ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผลงานดีเด่นด้าน Coding Coding Achievement Award ประจำปีพุทธศักราช 2567 นายอนุพงษ์ใจกล้า ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 ผลงานดีเด่นด้าน Coding Coding Achievement Award ประจำปีพุทธศักราช 2567 ประเภทครู Unplug Coding ระดับประถมศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ นางสาวณัฐมนทองลอย ได้รับรางวัลระดับดีมาก ในกิจกรรมการใช้และประเมินผลหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา นวัตกรรมการใช้หลักสูตรต้านทุจริต ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ นางสาวจุฑารัตน์เถาสอน ได้รับรางวัลระดับดี ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการศึกษาปฐมวัย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้ที่เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพความเป็นศักดิ์ศรีของมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิของเด็ก และยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ